บริษัทฟลอร่า กรุ๊ปจับมือกับดิดิเย่นะคะตระกูลเภสัชกรผู้ผลิตยามาอย่างยาวนานกว่า สามร้อยสี่สิบ ปีจากประเทศเยอรมนี ร่วมเปิดตัว Divita อย่างเป็นทางการ พร้อมนำสามผลิตภัณฑ์เสริมอาหารพรีเมียมนะคะมาอวดโฉมภายในงาน Cosmoprof ซี บี อี ASEAN Bangkok สองพันยี่สิบห้า การันตีสูตรคิดค้นจากแพทย์นักวิจัยคนไทย ตอกย้ำนะคะฟลอร่าเป็นผู้ที่ได้จดสิทธิบัตร พี เอช ดี ดอท เอ็ม ดี Formulated เพียงหนึ่งเดียวที่ถือเอกสิทธิ์โลโก้นะคะประกาศรุกตลาดพร้อมหนุนไทยเป็นฮับอุตสาหกรรมของอาหารเสริมเอเชีย โดยมีคุณชนัดดานะคะกรรมการผู้จัดการและผู้ก่อตั้งบริษัทฟลอร่า มัลติโซลูชั่นจำกัด เจ้าของลิขสิทธิ์แบรนด์ Divita แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย พร้อมด้วยมิสเตอร์จอห์นแดเนียลนะคะ ซี อี โอ ของดิดิเย่เข้าร่วมงานไปเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมา
ก็เหตุผลนะคะ ข้อที่หนึ่งคือเริ่มจากความสัมพันธ์ทางการค้าระหว่างเราระหว่าง Flora กับ Didier Pharma ก่อน เพราะเรามีความสัมพันธ์ที่ดีในเชิงของการค้าค่ะ แล้วก็ ในเรื่องของตัว branding ซึ่งมีประวัติจากตระกูล Didier ค่ะ มากกว่า สามร้อยสี่สิบ ปี ก็คือเขามีความ professional ในการ ทำแล้วก็มีความชำนาญในการทำในเรื่องของสินค้า pharmaceutical แล้วก็เราก็ร่วมงานกัน ในส่วนของ part การทำแบรนด์ให้กับทางลูกค้าในส่วนของ private brand แล้วหลังจากนั้นนะคะเราก็เหมือนเราทั้งสองบริษัทอะค่ะก็คุยกันว่าเรามองเห็นถึง อนาคต ในการเติบโตของแบรนด์ Divita เราก็เลยนำแบรนด์นี้ค่ะเข้ามาสู่เมืองไทยในคอนเซปต์ที่ว่า the happiness of living life with tangible คือเราอยากให้ชีวิตของคนนะคะจับต้องได้ง่ายๆ คือเป็นสินค้าที่ดีในราคาที่สามารถเข้าถึงได้ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นสาเหตุที่ทำให้เราค่ะนำแบรนด์นี้เข้ามาในประเทศไทยเพื่อให้คนไทยค่ะได้ pick up สินค้าหรือเลือกสินค้าที่ดีที่สุดในราคาที่เหมาะสมที่สุดไม่ใช่เอ่อ price ที่สูงจนจับต้องไม่ได้ แล้วก็เหมาะสมกับราคาค่ะ เพราะฉะนั้นราคาของเราเนี่ยคือจะอยู่ที่เอ่อตัวอย่างเช่นตัวคาเวียร์ค่ะ ซึ่งเป็นเสริมอาหารสำหรับผิวเนี่ยหนึ่งเดือนเนี่ยราคาเต็มอยู่ที่พันกว่าบาท เมื่อเทียบกับเสริมอาหารยี่ห้ออื่นที่นำเข้าหรือแม้กระทั่งผลิตภายในประเทศที่ใช้สารสกัดจากต่างประเทศ แต่เทคโนโลยีอาจจะยังไม่ถึงส่วนของเทคโนโลยีที่เรานำเข้ามาจากทางเยอรมัน แต่ว่าเราขายในราคาเพียงพันกว่าบาทต่อหนึ่งเดือน ซึ่งสามารถทำให้ผู้บริโภคสามารถเข้าถึงแล้วก็จับต้องได้ง่ายค่ะ ในส่วนของตัวเอ่อมัลติวิตามินเราก็พยายามจะนำเทคโนโลยีของ slow release อะค่ะ เอ่อเพื่อที่จะให้วิตามินหรือทุกชนิดอะค่ะ ยี่สิบเจ็ด ชนิดสามารถดูดซึมได้ในกระเพาะอาหาร ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ในเมืองไทยก็ยังผลิตไม่ได้หรือผลิตได้ในเฉพาะยาหรือเป็นยานำเข้า อย่างที่คอนเซปต์ที่กล่าวอะค่ะ ทีนี้อีกส่วนหนึ่งก็คือในความชำนาญของเรา ก็คือเรามีดรนายแพทย์ชำนาญหยิบเจริญพร ในการควบคุมแล้วก็ดูresearch แล้วก็มีbackground ที่ดีอย่างตระกูลเภสัชกร อย่าง ดี ดี เอ Pharma เข้ามาเสริมอะค่ะ ให้ทุกอย่างมันเหมาะสมในราคาที่ดี แล้วก็แตะต้องได้ เพราะฉะนั้นตัว multivit ของเราอะค่ะ ก็จะอยู่ราคาอยู่ที่หลักร้อย เพราะฉะนั้นราคามันอยู่ที่หลักร้อยถึงหลักพันต่อเดือนเนี่ยทำให้คนทุกคนอะสามารถจับต้องได้เหมือนกับสโลแกนที่ทางคุณแดเนียลคิดขึ้นมานะคะ ว่าทุกอย่างมัน tangible คือจับต้องได้ค่ะ strong point เลยเอ่อข้อแรกเลยค่ะ เรื่องนวัตกรรมและโรงงานผลิต plant การผลิตจากเยอรมัน ซึ่งเป็น plant การผลิตยานะคะ ข้อที่ สอง สารสกัดจะเห็นเลยว่าสารสกัดคาเวียร์ค่ะ คุณจะเห็นผลิตในแค่cosmetic แต่เราเป็นแบรนด์แรกในไทยที่จดมาถูกต้องตามสบห้าที่ทำใน supplement แล้วก็ใช้สารสกัดทั้งหมดจากฝรั่งเศส แล้วก็ใช้คาเวียร์ที่ถูกต้อง แล้วก็นำเข้ามีใบผ่านทาง ไซเตส มาอย่างถูกต้อง แล้วก็เรามีการ test efficiency นะคะ มันทำให้ผลลัพธ์ของสินค้ามากกว่าสินค้าปกติ สินค้าธรรมดาค่ะ อย่างอย่างในตัวของ Complete A to C เรารู้ว่าในคนปัจจุบันนะคะ เราต้องการวิตามิน เราต้องการ mineral เราต้องการลูทีน เราต้องการ คิว เท็น แต่จังหวะไหนล่ะ ที่มันจะสามารถดูดซึมเข้าอย่างเข้าในร่างกายได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด เพราะฉะนั้นเทคโนโลยีมีส่วนช่วยค่ะ นี่คือสิ่งที่ทำให้เราเหนือกว่าคู่แข่ง ในส่วนของจอยอะค่ะ ตัวนี้เป็นตัวที่เราหวังผลในเรื่องของข้อต่อ เราจะมีpartner จากทางฮ่องกงที่มาเยี่ยมเราซึ่งเป็นคลินิกจอยนะคะ เขาเอาไป test กับผู้ป่วย หรือแม้กระทั่งคลินิกในไทยก็มีการ test กับผู้ป่วยสูงอายุ ข้อที่ หนึ่ง คือไม่มีผลเอฟเฟกต่อผู้ป่วยโรคไตระยะสุดท้าย ไม่มีผลเอฟเฟกต่อผู้ป่วยที่เป็นเบาหวาน นั่นหมายความว่าเหมาะสมกับเอ่อ seniority อะค่ะ targeting ซึ่งเราสร้างมาให้มันค่อนข้างเป็น product specialized ตรงนี้ค่ะ
กลยุทธ์ทางการตลาดในไทยนะคะ เราจะเจาะไปที่ตลาดโดยการแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ เราจะไม่ได้ทุ่มตลาดไปกับออนไลน์ ไปกับ media ที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์หรือ media ที่เป็นดารา เราเลือกที่จะขายผ่านช่องทางคลินิก beauty clinic โรงพยาบาล หรือช่องทางออนไลน์ที่มีผู้เชี่ยวชาญโดยการ lead โดยการนำความรู้ให้ความรู้ความเข้าใจว่าความงามเนี่ยมันไม่ใช่แค่เราขายคอนเซ็ปต์หรือเราขายความเลิศหรู แต่ทุกอย่างมันต้องจับต้องได้ มันต้องมีวิทยาศาสตร์มารองรับ ผลผู้บริโภคต้องสัมผัสได้ค่ะ คาดหวังว่าผลการตอบรับเนี่ยน่าจะดี น่าจะดีในที่นี้หมายถึงว่าตลาดเมืองไทยเนี่ยเราอยากเปลี่ยนค่ะ เราอยากเปลี่ยนความเชื่อว่าอาหารเสริมจะต้องเคลมเวอร์ จะต้องเคลมโดยที่ขาดความเข้าใจ เราอยากให้ตลาดเมืองไทยเนี่ยซื้ออาหารเสริมจากผลลัพธ์ที่สัมผัสได้จริง แล้วก็มีการเติบโตเนี่ยมากขึ้น มีความเข้าใจมากขึ้นค่ะ
คือปีเนี้ยค่ะเรามองเรื่อง brand awareness ก่อนเนาะคุณฝน
ใช่ค่ะ
มองให้ผู้คนอะรับรู้ก่อนว่าแบรนด์ Divita ดียังไง เพราะฉะนั้นเรามองว่าพอตรงเนี้ยค่ะมัน settle แล้วอะค่ะ คือผลในเรื่องยอดขายอะมันจะเข้ามาเอง
มาเอง
เพราะว่าเรามาด้วยความชัวร์เราบอกว่าเราเป็นแบรนด์ที่ mature มาก ในเรื่องของเอ่อหนึ่ง ground standard ฐานการผลิต ราคา research นะคะ แล้วก็ efficiency ที่จับต้องได้ค่ะ
Thank you. Let me introduce first. I'm Daniel Didier, I'm C E O of uh, Didier Pharma in Germany.
Stop เอ่อเขาคือเอ่อคุณจอห์นแดเนียลดีดิเออร์นะคะ เป็น ซี อี โอ จากเอ่อ Didier Pharma Company แล้วก็เป็น ซี อี โอ ของแบรนด์ Divita เป็นเจ้าของแบรนด์ Divita ค่ะ โอเค
Um, it's a pleasure to be here.
เขาดีใจมากที่เขาอะมาอยู่ที่นี่นะวันนี้ค่ะ
I'm one of the guys from a very long uh, decades um, and history of pharmacists, but um, this is the ancient time and uh, coming to Thailand, meeting the youth of the world.
อือฮึเขาบอกว่าเอ่อในประวัติของครอบครัวเขาอะค่ะมันเป็นประวัติรากฐานที่มันยาวนาน แล้วเขาก็ดีใจมากที่เขาเข้าเอ่อได้นำสินค้าเนี้ยเข้ามาในประเทศไทยแล้วก็ทำให้มัน modernize ขึ้นค่ะ แล้วก็ can be used for เหมือนสามารถใช้ได้สำหรับทุกคนค่ะ
As you might know from the past, um, um, companies in Germany has been very specialized in pharmaceutical issues, as it was known, um, the pharmacy of the world.
คือในเรื่องของเอ่อผลลัพธ์และ research อะค่ะไม่ต้องเป็นห่วงเลยเพราะว่าทุกคนรู้ดีอยู่แล้วว่าในเรื่องของ pharmaceutical แล้วก็ในเรื่องของโรงงานยาค่ะ เยอรมันเป็น base ที่ดีที่สุดในโลกค่ะ
Um, so we are especially looking for special ingredients with a high bioavailability, and um, now we are very happy to launch uh, the Vita products in Thailand as well.
เขาบอกว่าเขาจะสรรหาเอ่อ ingredient ที่มันมีผลลัพธ์อะค่ะเอ่อทางชีวภาพแล้วก็ทางเคมีที่ดีที่สุด แล้วก็นำจับมา launch สู่แบรนด์ Divita แล้วก็ในส่วนของ private label เช่นกันค่ะ
As you have asked me directly, you're true. That's the reason why I'm here. We will check uh, if um, we do have um, all the information needed to make these products um, understand.
แล้วก็ถ้าเกิดใครเอ่อมีใครสนใจเกี่ยวกับ Product เพิ่มอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนวัตกรรมใดๆอะค่ะ ขอเรียนเชิญมาที่บูธอะค่ะ พี ยี่สิบสาม วันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด ก็จะสาสามารถที่จะมาถามในส่วนของเรื่องข้อมูลกับทางเราค่ะ ได้โดยตรงค่ะ
And, and
ค่ะ ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ค่ะ
And in case something is missing, uh, we do have these beautiful ladies and powerful ladies. Just let us know. And then we will make it um, a new style.
อือฮึ โอเค คือถ้าเกิดมีอะไรที่ missing อะค่ะ เราก็จะมีเอ่อผู้เชี่ยวชาญในการตอบคำถาม ไม่ว่าจะเป็นทางดรนายแพทย์นะคะ ทางคุณแดเนียล ทางคุณฝน แล้วก็ทางลี่ คอย support แล้วก็สนับสนุนคำตอบให้กับเอ่อผู้คนที่ต้องการเข้ามาค่ะค่ะ แล้วก็สอบถามเราตลอดเวลา ขอบคุณค่ะ
และสำหรับผู้ที่สนใจผลิตภัณฑ์ Divita นะคะ สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดและก็ข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่แพลตฟอร์มออนไลน์ของแบรนด์ได้เลยนะคะ